สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เล็กนิภา ภรรยาคู่บุญหมอเส็ง ผู้หญิงคนสุดท้ายของชีวิต เปิดโฉมหน้าเล็กนิภา ภรรยาคู่บุญหมอเส็ง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ และไว้อาลัยต่อการจากไปของบุคคลในระดับตำนานของประเทศไทยอย่างหมอเส็งหรือฉัตรชัย แสงสุริยฉัตร หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามของหมอเส็ง เจ้าของวลีเด็ด เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม และหลายคนคงทราบกันดีว่าหมอเส็งมีภรรยาคู่บุญคือเล็กนิภา ผู้หญิงคนสุดท้ายของชีวิต ที่อายุน้อยกว่าถึง สามสิบ ปี ที่คอยดูแลหมอเส็งมาเป็นอย่างดี และไม่ขาดตกบกพร่อง โดยก่อนหน้านี้เล็กนิภาได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นที่รู้จักกับหมอเส็งว่า สมัยก่อนหมอเส็งชอบเล่นกอล์ฟและจะมีแคดดี้ประจำตัว ซึ่งแคดดี้คนนั้นอาศัยอยู่บ้านตรงข้ามกับคุณเล็ก เวลานัดหมายให้มาช่วยถือถุงกอล์ฟ หมอเส็งก็จะโทรมาที่บ้านของคุณเล็ก และเป็นบ้านเดียวที่มีโทรศัพท์ในยุคนั้น ซึ่งจากการได้ยินเสียงพูดเพราะๆทางโทรศัพท์นี่เองทำให้หมอเส็งชอบ เลยอยากนัดแนะกับแคดดี้ว่าให้พาไปดูตัวของคุณเล็กหน่อย จนกระทั่งได้รู้จักกันในที่สุด และได้มาเป็นภรรยาคู่ชีวิตกันจนถึงปัจจุบัน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าคุณเล็ก นิภาภรรยาคู่บุญของหมอเส็ง ผู้หญิงคนสุดท้ายของชีวิตที่อายุน้อยกว่าถึง สามสิบ ปี อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับการจากไปในครั้งนี้ของหมอเส็งเลยนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ